เนื้อไทยวัน ในเมื่อในเว้ย สีแดงเสียแว่นจากที่ออกทุกเชียงโลกเสียแว่นแม่สายประจำรถคือเลข6เอาละครับ จะเป็นเลขอาถรรพ์หรือไม่ของเสียแว่น โอ้ยอดรับไม่ละตังยังไม่ใช้เลยครับ
เลข6แต่อภิวัฒน์มาแข่งใช่ไหมเที่ยวเนี้ย
อภิวัฒน์ชายหรือว่าพักดับ
ขอภาคได้ไหม
ไม่
เอามา
ผมภาคจะบ้างมีคนรวย
เก็บไว้เฮ้ยยังมีทางวนนี่นะเว้ยกำนันบอกไปสบายใจแล้วนู่นกำนันนั่งสบายที่ขาน่ะเพราะว่าไปเอาสปอร์ตไลท์มาแล้ว กำนันได้สปอร์ตไลท์แล้วบอกกำนันเอาไปจากไหนอ่ะไอ้พวกตีไก่ลืมไว้ว่าไงดิ เอาพอปล่อยเลยจุกเอ้ย มา
ครับพี่น้องครับ นายกกลับไปแต่ว่ากำนันยังอยู่เป็นกำลังใจให้เรา
โอ้ กำนันจะอยู่ตลอดครับ
พระกำนันเอกลักษณ์ภูจิต
ครับ
นามสกุลไผ่พระโพเยอะเลยทั้งหมู่บ้าน
ภูจิตภูใจนี่แหละโอ้โห
ภูจิตเนี่ยไผ่พระโพภูทับช้างเนี่ยเทียบเลย
มา ลืมถามว่ามาเป็นคนที่นี่หรือมาเป็นเขย ไม่แน่นะ รูปร่างเราไม่กลับมาแล้วนะ กรรมการเรียบร้อยพร้อมครับระหว่างวันมาเสียเว้นออกมาไปที่เรียบร้อยเอาเลยเว้ยระหว่างเสียเว้นว่าไงเสียเว้นอยู่ในเว้นเลย
อภิวัฒน์ว่าไงเสียเว้นมันเสียเว้นไม่ยอมเสียเว้นกัดฟันแล้วเว้ยเสียเว้นได้ใจยาวอภิวัฒน์เลยอภิวัฒน์พยายามจะเกิดตะกายตาเนี่ยขาลอย ขาลอยไม่สนใจมองตาใจตาเสียเว้นไม่ยอมคนขบวนโยเก๋มองตาใจตาเสียเว้นอภิวัฒน์ตอนเสียเว้นอภิวัฒน์เสียเว้นเว้นหัวเข้าเส้นชัย
ดูธงครับน้องเงินครับเป็นแล้วว่าเจวันครับชนะครับเจวันหมายเลข6ชนะครับ
ส่วนปตทพาวเวอร์ช็อปรถหมายเลข53แม่เข้ากัน เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วช้าหน่อยแต่ก็ แหมเข้าได้ทันเวลาก็ถือว่าไม่ผิด
เขาเรียกว่า ช้าแต่ชัวร์
ช้าแต่จะชัวร์หรือไม่ชัวร์ต้องดูผลการแข่งขันว่าใครชัวร์กว่าใคร
แล้วไม่ แล้วไม่มัวนิ่ม
เดี๋ยวก็รู้ใครจะชัวร์ใครจะมั่วนี่ระยะทาง200 เมตรใครจะหัวมันเข้าเส้นชัย
ขอให้ทีนะไม่ชอบอ่ะทีละทีละ เอาแล้วครับระหว่าง ทางสามครับเจอกับปตทปตทเครื่องไหลกว่าแน่นอน
ทางสามไม่ไหวอยู่อะไรครับออกแล้ว เอาเลย เอาเลยอย่าไหมไม่รู้เป็นไรหรือเปล่าอย่าทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าอย่าทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าเอาเลยตาดูได้ตาไหลเสียเอาเลยเอาเลยทำสามทำสามเอาเลยทำสามจะไปทำสามไปทำสามไม่พอทำสามไม่พอทำสามไม่พอเอาเดินไป โอ้โห เกมไม่หัวเฮ้ยกรรมการยกอะไรวะเนี่ยโอ้คู่เดี๋ยวดู หลักเป็นไรบ้างมีประท้วงไหมดูอะไรก่อนไม่มีครับดูชัดดำก่อนไม่มีครับเอาไปครับ
5 องศา แต่อันนี้อยู่ที่กรรมการไม่มีใครยกมือครับผมขอบคุณครับ ไม่เป็นไรถามได้ลูกไม่เป็นไรลูกสงสัยบอกกันได้ ครับผม ผมมากันแค่3 คนครับสภาพนี้ไม่สู้ใครครับผม
เอาเรื่องว่าเลยครับพี่ เพื่อหาผลประโยชน์นะ พ่อนะ เพื่อ คนได้
ถ้ามาเสือแว่นทางครับออกมาแล้วที่ว่าทางน้ำเสือแว่นตอนนี้ตามสายตาเสือแว่นเสือแว่นเสือแว่นเลยจะนับว่าทางน้ำก็บอกว่าอย่างนี้ไปเสือเว้ยทางน้ำจะถามมาไงเสือแว่นบอกว่าสบายใจจะไปเสือแว่นจะดูมือทางน้ำจะไปทางน้ำจะไปเสือแว่นบอกว่าทางอย่างนี้สีจะเปิดเปิดสีจะเปิดไม่ ไป หรือไม่ได้จากทางจะหนีพ้นไม่ได้จากวัดได้จะไปเลยไปได้ไปเลยเอาไปสองนักเรียนแต่ทางน้ำจะบอกว่าไปเสือตักไม่เสือสีไม่เสือตาอะไรอะไรอะไรต่างคนต่างบอกกันเลยว่าอะไรจะน้ำทางน้ำจะตายอยู่ทางวัดสีทางวัดจะหนีทางวัดจะหนีตลอดเปิดเลยว่าเลยตายไปกันก็ไปเลยไปแล้วที่วัดการเข้า เส้นชัย
กรรมการยกคู่น้ำเงินครับชาเวล
ครับผม อภิวัฒน์ปานชนะครับผม
ช่างดำเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อไปสายเลือดศึกของพิษณุโลกมาแข่งให้พี่น้องในจังหวัดชัยนาทได้ดูเป็นขวัญตามืออาชีพด้วยกันทั้งคู่ลูกแดงมันเสียแว่นจากผมพิรามผมพิรามเมืองพิษณุโลกหรือผมพิรามเมืองพระรองมาสักนี่โดนแล้วครับสองละหารผมพิรามต้นกำเนิดของอมังคละไปเจอ อยู่ที่อำเภอผมพิรามจังหวัดพิษณุโลกอยู่ในลูกแดงส่วนลูกน้ำเงินช่างตาอยู่อำเภอบางระกำพิษณุโลก
เอาแล้วครับเลือดเป็นกำเนิดบางระกำโมเดล ตอนนี้บึงมีบึงเกิดขึ้นมาครับเป็นต้นกำเนิดบึงฉลาด เอาแล้วไปเลย
เอาน้ำเงินครับราชการมาเป็นที่รางวัลครับจ้างป้าบางระกำสาม
สนามแข่งขันเริ่มปูดมาปูดมา ใจมารับใช้สังคมประเทศชาติ จะทำตารางที่สองคนนะเดี๋ยวผมไปทำเกี่ยวกับกำนัน ส่งมาแล้วเดี๋ยวกันถ้าอยากดูอะไรก็ไปทำมาเดี๋ยว เอาไปไหนไม่ได้ไง
เดี๋ยวเรามาดูคู่นี้ที่ปอดบุลเลอร์ตชดเจ้าพญาจักรีเดี๋ยวบรรยายคู่นี้หน่อย เพราะคู่นี้นะ คู่นี้จะเป็นเสียจากพิษณุโลก ผมบรรยายรถเสียกับรถแกเจ้าของปั๊มน้ำมันปตท.เอาเลยเจ้าของปั๊มน้ำมันต้นแล้วต้นแล้วน้ำมันไม่พอ น้ำมันไม่พอ แต่จะขึ้นราคาเรื่อยเลยอะแล้วจะกลัวทำไม ไม่ได้ว่าใครนะครับ
คุยอะไรวะเนี่ย
เอาไป
ตาครับจับตาหนึ่งเตรียมพร้อมกับเรื่องบางคน69ครับเตรียมพร้อมด้วย ที่แข่งไปแล้วได้จับฉลากในรอบต่อไปนะครับ ผู้ชนะนะครับ คือผู้ชนะ เอาละครับกรรมการจะมาพร้อมแล้วน้ำมันไม่บอกของตัวเราไม่ได้สนใจอย่างนี้ไม่บอกเราไม่บอกแล้วเดี๋ยว เอาละถึงไปไม่ได้ทำงานปตทอยู่รุ่นไหนรุ่นไหนที่จะมาจากเสียครับเอาละเสียรถพยายามได้พยายามระยะทางที่มาแต่เวลาที่ไม่เย็นไปเอาเลยว่าไงตามได้ตาแต่จะขออย่างเงี้ยเกี่ยวไม่ขยับไปที่ขยับทำไม่ทันทำไม่ทันเพื่อเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินคู่แดงครับปตทพาวเวอร์เทค